สวัสดีครับผม อ้าวไม่เจอกันหลายวันนะครับ คลิปนี้พามาดูซูกินีนะครับ ซึ่ง ซูกินีตอนนี้ก็เริ่มที่จะออกดอกแล้วนะครับ ใกล้แล้วนะครับ ซึ่ง อันนี้มันเป็นซองครับ ผมซื้อมาเป็นซองนะ นะครับ ก็จะมีบางหลุมที่ไม่เกิดนะครับเนาะ เป็นธรรมดานะครับ บางหลุมไม่เกิดนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้เพาะไว้ก่อนนะครับนี่ครับ อาจจะเป็นเป็นเพราะว่าเราฝังลึกเกินไปหรือเปล่านะฝังเม็ดลึกเกินไปก็นานงอกไม่เกิดเลยเปื่อยไปนะครับ นี่ครับ นี่ครับก็ กำลังงามนะครับนี่ครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาใช้ทดลองใช้นะครับ จุลินทรีย์ นะครับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็ ผมเคยใช้แล้วนะครับเห็นผลดีนะครับซูกินีนะครับ ซึ่ง ผมเคยปลูกอยู่ข้างบ้านนะครับปลูกในกระถางนะครับปีนั้นนะ ปีนั้นเนี่ย ออกดอกดีนะครับลูกโตดีนะครับ ลองใช้กับ ซูกินีนะครับ นะครับ ลำต้นมันเนี่ยนะครับใบมันก็คล้ายๆกับฟักทองนั่นแหละครับคล้ายๆฟักทองนะ แต่ว่า ข้อดีของมันคือ มันไม่เป็นเครือนะครับ มันไม่เป็นเครือเลื้อยนะครับ นะครับก็ มันเป็นต้นตั้งตรงเลยนะครับ วิธีการใช้ผมก็นะครับ ปกติเลยนะครับก็คือใช้กับ พืชต่างๆก็ผสมน้ำนะครับ ผสมน้ำนะครับก็คือ เอาจุลินทรีย์เนี่ยเทลงไป นะครับเทลงไปประมาณ สักประมาณครึ่งแก้วนะครับ กะเอานะครับ เทจอกลงไปนะครับ แล้วก็คนให้เข้ากันกับน้ำนะครับ ให้น้ำมันเป็นพอสีแดงนะครับ อ่า สีแดงนิดหน่อยนะครับ นะครับให้น้ำมันเป็นสีออกแดงๆหน่อยนะครับ แล้วก็นำไปรดนะครับนี่ นะครับ พอดีลืมเอาบัวมานะครับ อ่ามันจะไปเร่งการขยายรากนะครับ เมื่อรากหาอาหารได้ดี หรือว่ารากดูดซึมดี ต้นก็จะใหญ่แล้วก็สมบูรณ์ดีครับเมื่อออกดอกพืชก็งาม ผลก็สวย รสชาติก็ดีนะครับ เพราะว่ารากเยอะหาอาหารได้ดี ดูดซึมได้ดีด้วยนะครับ ครับหมดแล้วก็มาใช้อีกครับ ก็ธรรมดาครับเหมือนเดิมนะครับ ปกติเลยนะครับ นะครับ ตัวนี้ก็เร่งดอกนะครับเร่งรากนะครับเร่งรากนะครับ นะครับ เร่งรากนะครับ แล้วก็ เพิ่มรสชาติให้กับผลผลิตนะครับ ก็คือ ทำให้รสชาติดีนั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็จะไปกำจัดพวกที่เป็นก๊าซของเสีย จากปุ๋ยคอกที่เราใส่นะครับ นี่ครับ ลดลงไปเลยนะครับนี่ กำลังงามนะครับ ซูกินีนะครับนี่ครับ การใช้ก็ไม่ยากครับง่ายๆนะครับเนาะการใช้ นะครับผสมน้ำใช้นะครับ ครับเทลงไปเลยนะครับ ครับมันไม่ค่อยเกิดนะครับเพื่อน <laughs> ปลูกหลายเม็ดอยู่นะมันเกิดแค่นี้แหละนะครับมันเกิด อ่าเป็นธรรมดานะครับ บางหลุมไม่เกิดนะครับ นะครับก็กำลังออกดอกนะครับเดี๋ยววันดอกบานนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตอีกรอบหนึ่งนะครับตอนที่ กำลังออกดอกนะครับ คลิปนี้ก็ สวัสดีครับ